ตักแป้งใส่ถ้วยเลยค่ะ
ปิดฝา
เปิดฝาหม้อดูค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แต้วจะพามาทำเมนูของหวานทำเองง่ายๆ ขนมถ้วยฟูมันม่วง เป็นสูตรนึ่งค่ะ ไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ แป้งเค้กหรือแป้งสาลี 180 กรัม ผงฟู 2 ช้อนชา น้ำตาลทราย 140 กรัม เกลือครึ่งช้อนชา ผงมันม่วง 1 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่าอุณหภูมิห้อง 100 กรัม กะทิ 140 กรัม กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชา น้ำมันพืชหรือน้ำมันรำข้าว 2 ช้อนโต๊ะ และใบเตยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรก ร่อนแป้งลงไปในอ่างผสม วันนี้แต้วใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ 180 กรัม ใส่ผงมันม่วงลงไป 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ร่อนแป้ง ใส่ผงฟูลงไปประมาณ 2 ช้อนชา แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ใส่น้ำตาลลงไป 140 กรัม แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ใส่กะทิ 140 กรัม แล้วก็คนส่วนผสมกะทิกับแป้งให้เข้ากันเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าเป็นอุณหภูมิห้องประมาณ 100 กรัม เพิ่มความหอมด้วยกลิ่นวานิลา 1 ช้อนชาค่ะ หรือว่าจะใส่เป็นน้ำตาลวานิลาก็ได้นะคะ เดี๋ยวแต้วขอเปลี่ยนจากไม้พายเป็นตะกร้อมือนะคะ จะได้คนได้สะดวก จะได้เข้ากันง่ายๆ ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชา หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันจนแป้งเนียนดีค่ะ ใส่น้ำมันรำข้าวเพื่อเพิ่มความนุ่ม 2 ช้อนโต๊ะ แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันจนเนียนดีค่ะ เมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว แป้งของเราก็จะมีลักษณะข้นประมาณนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการพักแป้ง แต้วก็จะนำฝาหม้อมาปิดไว้ แล้วก็พักแป้งให้ขึ้นฟูเล็กน้อย ก่อนที่จะนำไปนึ่งประมาณ1ชั่วโมงค่ะ ช่วงที่เรารอแป้งค่ะ แต้วก็จะเทน้ำใส่หม้อแล้วก็ตั้งไฟ เตรียมที่จะนึ่งขนมค่ะ ครบ1ชั่วโมงแล้วค่ะ แป้งของเราก็จะเนียนขึ้น สีก็จะเข้มขึ้นนิดนึงนะคะ กลิ่นของมันม่วงค่ะ หอมมากๆเลย จากนั้นก็เตรียมถ้วยขนมสำหรับนึ่ง วันนี้แต้วใช้เป็นถ้วยกระดาษขนาด 5 เซนติเมตร แล้วก็รองด้วยถ้วยซิลิโคนค่ะ ข้อดีของถ้วยซิลิโคนนะคะ ก็คือเวลาเรานึ่งขนมด้วยความร้อนค่ะ ถ้วยกระดาษที่อยู่ข้างในค่ะ ก็จะไม่เสียทรง แล้วก็ขนมไม่ไหลออกมาค่ะ ตักแป้งใส่ถ้วยไม่ต้องตักให้เต็มมากค่ะ เดี๋ยวตอนนึ่งขนมของเราจะไหลออกมานะคะ เราก็เหลือพื้นที่ให้ขนมเราได้ขึ้นฟูด้วยค่ะ วันนี้แต้วก็ใช้ที่ตักเป็นที่ตักไอศกรีมค่ะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นช้อนได้ค่ะ เดี๋ยวขอตักแป้งเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ เวลานึ่งจะได้ขึ้นสูงแล้วก็ฟูดีค่ะ เดี๋ยวเราจะตักแป้งใส่ถ้วยให้เสร็จแล้วนำขนมไปนึ่งกันค่ะ พอน้ำเดือดนำใบเตยลงไปในหม้อค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำขนมมานึ่งได้เลย แต้วใช้ไฟแรงสุดแล้วก็นึ่งขนมประมาณ 20 นาทีค่ะ เดี๋ยวอีก 20 นาทีเรามาดูกันค่ะ20 นาทีผ่านไปแล้วค่ะ ขนมของเราสุกแล้วก็ฟูดีมากๆเลยค่ะ ยกซึ้งขนมมาวางไว้ที่ตะแกรงพักไว้ให้เย็น วิธีทดสอบว่าขนมสุกหรือยังนะคะ ใช้ไม้ลูกชิ้นค่ะ แทงลงไป พอดึงขึ้นมาไม่มีแป้งติดขึ้นมาแสดงว่าขนมของเราสุกแล้วค่ะ นำขนมออกจากถ้วยซิลิโคนมาวางไว้บนตะแกรง พักไว้ให้ขนมเย็นลงค่ะ ขนมของเราก็หอมกลิ่นมันม่วง หอมกลิ่นใบเตยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีลักษณะนุ่มๆแบบนี้นะคะ เนื้อเค้ก เดี๋ยวแต้วจะแกะให้ดูค่ะ เนื้อขนมถ้วยฟูมันม่วงของเราค่ะ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนเนื้อเค้กนะคะ คล้ายๆกับขนมถ้วยฟูฟักทองนะคะ เพราะว่าแต้วดัดแปลงมาจาก สูตรของถ้วยฟูฟักทองค่ะ นี่ค่ะ นุ่มมากๆเลยค่ะ ถ้วยฟูมันม่วงเมนูนี้ แต้วตั้งใจทำมากๆค่ะ แต้วหวังว่าทุกคนคงจะชอบ และก็มีความสุขในการรับชม แต้วฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ